สวัสดีวันปีใหม่พาให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีแปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกันตัง ขอต้อนรับทุกท่าน รับชมสรุปผลการดำเนินงาน ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งมีผลการดำเนินงานดังนี้ วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางอุมาพรมโนภิรมย์ ผู้อำนวยการสกรอำเภอกันตัง นำคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ทำบุญตักบาตร ถวายเป็นพระราชกุศล และวางพานพุ่ม ดอกไม้ ถวายราชสักการะ เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ ณ ศาลาประชาคมอำเภอกันตัง และเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา ปลูกต้นหญ้าแฝก เนื่องในโอกาสวันดินโลก บริเวณหน้าโรงเรียนบ้านควนทุ่งกู หมู่ที่สาม ตำบลบางสัก อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง โดยมีนายธนากรชูจิต นายอำเภอกันตัง เป็นประธานในพิธี ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้อำนวยการสกรอำเภอกันตัง นำคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ร่วมจัดกิจกรรมสืบสานวัฒนธรรม ซอฟต์พาวเวอร์ วิถีตรังวิถีไทยไปสู่สากล ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตรัง กิจกรรมประกอบด้วย นิทรรศการการทำขนมไทย การละเล่นพื้นบ้านของไทย วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้อำนวยการสกรอำเภอกันตัง นำคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วมโครงการประชุมจัดทำแผนปฏิบัติการ และการจัดทำแผนบูรณาการ การศึกษาขั้นพื้นฐาน วันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกรอำเภอกันตัง จัดกิจกรรมโครงการพัฒนาบุคลากรและนักศึกษา สกร ด้วยกระบวนการการกีฬาต้านภัยยาเสพติด จังหวัดตรัง ณ สนามศรีกันตัง อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดกิจกรรมโครงการการอบรมอาสายุวกาชาด หลักสูตรการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และหลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุให้กับนักศึกษา โดยได้รับเกียรติจากนางนภาจิโรภาส ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดตรัง ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตรัง ณ เลตังบูติก ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ผู้อำนวยการสกรอำเภอกันตัง นำคณะครูและนักกรีฑา นักกีฬาตัวแทนสกรอำเภอกันตัง เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาสกรตรังเกม ณ สนามกีฬาตรัง และสนามเทศบาลนครตรังสอง เพื่อคัดเลือกตัวแทนนักกรีฑาและนักกีฬา เพื่อเป็นตัวแทนสกรจังหวัดตรังไปแข่งขันในระดับต่อไป สกรอำเภอกันตัง จัดกิจกรรมโครงการการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โดยจัดอบรมประชาชน เรื่องรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในวันเสาร์ที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สกรตำบลนาเกลือ และจัดโครงการการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต อบรมประชาชน เรื่องสุขภาวะอนามัยในครัวเรือน ณ สกรตำบลคลองชีล้อม อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง สกรอำเภอกันตัง จัดกิจกรรมสัปดาห์สร้างสุข ระหว่างวันที่ สิบแปด ธันวาคม ถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุม สกรอำเภอกันตัง โดยใช้โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบกลุ่มสนใจ หลักสูตร ประยูนดูดกลิ่น วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา สกรอำเภอกันตัง เข้าร่วมโครงการประชาสัมพันธ์ งานสกรและการสร้างสื่ออย่างง่าย ด้วยโปรแกรมแคนวา โดยมีนายภัสกรกาลวงศ์ นักเทคโนโลยีสารสนเทศ และนางสาวสายทานทองรัก นักวิชาการศึกษาจากสำนักงานสกรจังหวัดตรัง เป็นวิทยากรให้ความรู้ งานการศึกษาตามอัธยาศัย วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ผู้อำนวยการสกรอำเภอกันตัง มอบหมายให้นางสาวอัญชลีหนูนุ่ม บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอกันตัง ร่วมกับครูสกรตำบล จัดโครงการ สนุกอ่าน สำราญเขียน กับรถห้องสมุดเคลื่อนที่จากสำนักงานสกรจังหวัดตรัง ณ โรงเรียนบ้านย่านซือ และโรงเรียนวัดควนตานี เนื่องในวันคริสต์มาส งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ผู้อำนวยการสกรอำเภอกันตัง มอบหมายให้นางนรวดีเพชรฉุย ครูอาสาสมัคร เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาบุคลากรเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการพัฒนาระบบบริหารการจัดการภาครัฐ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยสถาบันส่งเสริมการเรียนรู้ภาคใต้ ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงแรมวีว่า อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง สวัสดีครับ